สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาติดตามแผนการลงทุนประจำสัปดาห์ที่ สองถึงหก พฤษภาคมเนาะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเพจนะครับ Shark Cat Academy เนาะ ในกลุ่มของไขปริศนาการลงทุนนั่นเองนะครับ ก็เป็นสถาบันนะครับ We will beyond to success together เนาะ เราจะก้าวสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะจะมีให้ลงทะเบียนนะครับ เพื่อเข้ามาอบรมนะครับ เราก็เรียนรู้รูปแบบการลงทุนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ การเรียนนะครับ การสอนจะเริ่มต้นในวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนะ การสอนคลาสแรกนะครับ จะเริ่มต้นวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนะครับ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียน อย่าลืมนะครับ หลังดูคลิปประจำสัปดาห์นี้จบนะ ติดต่อสอบถามข้อความเข้ามาขอลงทะเบียนได้เลย ตอนนี้มีคนลงทะเบียนแล้ว สิบเจ็ด คนนะ แล้วก็มีมหาลัยที่ดิวมาเพื่อขอหลักสูตรจากทาง Shark Cat Academy ของเราแล้วมากถึง ห้า มหาลัยด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นมหาลัยไหนบ้าง เดี๋ยวรอติดตามประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังหลักสูตรออกแบบสำเร็จนะครับ มา เดี๋ยวมาติดตามแผนการลงทุนประจำสัปดาห์กันนะครับ ไปที่ผลิตภัณฑ์การลงทุนแรกครับ เอส ห้าสิบ เนาะ ในส่วนของตลาดหุ้นนะครับ ในสัปดาห์หน้า น่าจะเริ่มเป็นสัปดาห์ปรับฐานแล้วนะครับ จากการสังเกตพฤติกรรมแม้ว่าราคาจะอยู่ในแนวโน้มที่แรงเทขายนั้นได้เปรียบก็ตามนะครับ แต่เริ่มมีสัญญาณของการหยุดลงเนาะหรือการสวิงกรอบออกข้างนั่นเอง ซึ่งนัยสำคัญแบบนี้นะครับ ถ้าราคาไม่ทำนิวโลในสัปดาห์หน้านะครับ โดยมุมมองระยะกลางแล้วกันนะครับ มีความเป็นไปได้ที่ราคาจะเริ่มออกข้างเพื่อเตรียมกลับตัวเป็นขาขึ้นรอบใหม่นะครับ ก็สามารถที่จะเป็นอาทิตย์ในอาทิตย์หน้าเนี่ย น่าจะเป็นอาทิตย์ที่เราสามารถเข้าไปสะสมนะครับ หุ้นเพื่อเข้าเก็งกำไรหรือลงทุนเพื่อความได้เปรียบในเรื่องของต้นทุนนั่นเองนะครับ ในส่วนของ เอส ห้าสิบ เนาะเดี๋ยวไปดูปฏิทินข่าวในสัปดาห์หน้ากันกับ Forex Factory นะครับ ในสัปดาห์หน้าครับ สองถึงหก พฤษภาอาทิตย์ต้นเดือนถูกไหม เพราะฉะนั้นในหัวข้อข่าวหรือในประเด็นที่เราจะเฝ้าจับตามองนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Forex Factory นะครับ ในสัปดาห์หน้ามา สัปดาห์หน้านะครับ น่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของ เอ ดี พี Non-Farm แล้วก็ Non-Farm นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันตั้งแต่วันจันทร์ที่ สอง นะครับ วันแรกมาก็มี ไอ เอส เอ็ม Manufacturing มานะ ดัชนีภาคการผลิตนะครับ ในช่วงเวลา สามทุ่มกล่องแดงชนก่อนรับตั้งแต่วันแรกของอาทิตย์ต้นเดือนเลยนะครับ เรียกได้ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเดือดทุกวันนะฮะ ในส่วนของ ไอ เอส เอ็ม Manufacturing นะครับ ถ้าปรับตัวเพิ่มขึ้นจะส่งผลให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น และกดดันราคาทองคำในระยะสั้นในช่วงที่มีการประกาศ Report หรือรายงานนั่นเองนะครับ ทีนี้ในวันอังคารครับ จะมีตัวเลขสำคัญคือ Job Opening ครับ การเปิดรับสมัครการจ้างงานเนาะ ซึ่งคาดว่าจะต่ำลงในวันอังคารนี้ส่งผลให้ราคาทองคำนะครับ มีการปรับตัวดีดขึ้นในระยะสั้นๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ดีนะ ถ้าวันจันทร์ราคาไม่หลุดโลเก่าในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ในอาทิตย์ที่ผ่านมาบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะ อาจจะมีการย่อตัวต่อสักพักแหละ แต่ว่าถ้าไม่หลุดโลเก่า มันจะเป็นอาทิตย์ที่ง่ายในการเข้าเก็งกำไรแล้วก็การลงทุนด้วยการที่เราสามารถเล่นซื้อได้ในวันอังคารนั่นเอง เล่นซื้อเพื่อมาเก็งกำไรการดีดตัวในวันอังคารนะครับ ทีนี้วันพุธมีประเด็นที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นประเด็นสำคัญของอาทิตย์ต้นเดือนเนาะ เอ ดี พี Non-Farm นะครับ ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าจะลดลง เอ ดี พี Non-Farm ลดลง อัตราการจ้างงานลดลง นอกภาคการเกษตรส่งผลให้ครับดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงและราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้น เห็นไหม อังคารทองดีด พุธทองดีด วันพฤหัสครับ โอ้ ตีหนึ่งวันพฤหัสครับ มี Federal Fund เนาะ มีการประกาศการปรับอัตราดอกเบี้ย โอ้โอ อาทิตย์นี้โหดร้ายมากเลยนะครับ มี เอ ดี พี Non-Farm แล้ว แล้วต่อด้วยการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในการประกาศอัตราดอกเบี้ย ซึ่งตัวนี้แหละอันตรายนะครับ คืออาจจะมีการดีดตัวในช่วงเย็น แต่พอช่วงดึกอะถ้ามีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยจริงๆ ราคาทองคำจะถูกเทขายแบบรุนแรงมากๆ เพราะฉะนั้นระวัง panic นะครับ แต่ถ้าเราเทรดถูกฝั่ง เออกำไรมหาศาลเลยทีเดียวในอาทิตย์หน้านะครับ อ่ะ ในวันพฤหัสนะครับ ช่วงตีหนึ่งนะ จะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ย ซึ่งจะส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์ปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงนะครับ และในวันพฤหัสเองเนี่ยช่วงหนึ่งทุ่มนะครับ ก็จะมี unemployment claim ครับ การขอรับสวัสดิการการว่างงาน ซึ่งคาดว่าจะเท่าเดิมนะ ก็ไม่น่ามีผล แสดงว่าไฮไลท์รุนแรงหลักๆเลยของอาทิตย์เลยจะอยู่ที่ตอนตีหนึ่งวันพฤหัสนะครับ แล้วก็วันศุกร์ครับ เป็นตัวเลขที่แรงที่สุดในเดือนเลยก็คือการประกาศตัวเลข non farm นั่นเองนะครับ การประกาศตัวเลขการจ้างงานโดยภาครัฐนะฮะ ก็จะมีทั้ง unemployment rate อัตราการว่างงานและการจ้างงานนะครับ ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าอัตราการจ้างงานจะน้อยลงนะครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นจะกดดันราคาค่อนข้างมากนะครับ ในส่วนของสกุลดอลลาร์นะ แต่เนื่องจาก unemployment rate เนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าจะต่ำลงนะครับ หนึ่งกล่องเป็นบวกกับทอง แต่อีกกล่องหนึ่งเป็นลบกับทองนะครับ เพราะฉะนั้นตัว non farm ที่เป็นตัวชี้ชัดเนี่ย เนื่องจากว่า non farm ประกาศลดลง เพราะฉะนั้นตัวประกาศวันศุกร์เนี่ยมันจะย้อนแย้งกับวันพฤหัสนะ คือหลังจากประกาศอัตราดอกเบี้ยอาจจะเกิด panic ของตลาด ส่งผลให้ราคา Xauusd เนี่ยปรับตัวลดลงแบบรุนแรงมากๆเลยช่วงตีหนึ่งวันพฤหัส แต่พอวันศุกร์เนี่ยในช่วงหนึ่งทุ่มครึ่ง ข่าวปัจจัยกล่องแดงทั้ง สี่ กล่องเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า สาม กล่องเป็นบวกกับทองคำนะ สาม กล่องเป็นบวกกับทองคำเพราะฉะนั้นจะส่งผลให้ราคาทองคำเกิดการ rebound หลังปรับลดลงมาแรงๆ ถ้าประกาศอัตราดอกเบี้ยเนี่ยราคาทองคำอาจจะลดลงมาสัก สองพัน สามพัน จุด แล้วอาจจะมี rebound หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดจากตัวเลขดัชนีในวันศุกร์นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นทิศทางในเชิงของ fundamental คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันในเชิงของ technical ดีกว่านะครับว่า ในส่วนของ technical แล้วเนี่ย มีอะไรให้ติดตามกันบ้างนะครับ ในส่วนของ Xauusd นะผลิตภัณฑ์ทองคำนะครับ จะสังเกตในเชิงเทคนิคกันก่อนเลยใน time frame ระยะกลางนะครับ ใช้คำว่าระยะกลางเนาะ Xauusd เองเนี่ยมีการ มีการปรับตัวลดลงมานะครับ ในช่วงวันศุกร์นะครับ ช่วงตีหนึ่งตีสองเนี่ย เขามีการปรับตัวลดลงมา ซึ่งจากการจากการปรับตัวลดลงมาเนี่ยใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ จะคาดการณ์ได้ว่าเขายังลงได้อีกนะ สี่ ชั่วโมงเนี่ยบอกว่ายังลงไม่จบ แต่ หนึ่ง ชั่วโมงบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะดีดก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นโดยมุมมองแล้วนะในวันจันทร์เนี่ย ราคาทองคำอาจจะเป็นการดีดเพื่อลงต่อในระยะสั้นๆตาม time frame สี่ ชั่วโมงนะ ก่อนที่การปรับตัวลดลงมาตรงนี้นะครับ จะยก low นะ จะยก low จากแท่งของ engulfing หรือโดยพฤติกรรมราคานะครับ มันก็จะเกิดการ rebound ในเชิงเทคนิคเป็น pattern แบบนี้นะฮะ ประมาณนี้ อ่า จะเกิดการยก low ครับ แล้วมีการดีดตัวขึ้นไปทดสอบในระยะสั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นโดยทิศทางเนี่ย วันจันทร์เปิดมาเราอาจจะเล่นขายตามไปก่อน หรือเราไปรอดักเล่นซื้อนะครับ เราไปรอดักเล่นซื้อแถวแถวแนวรับบริเวณ หนึ่งแปดแปดศูนย์ นะครับ บริเวณ หนึ่งแปดแปดศูนย์ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นะครับ สองช่วงนี้นะ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ หนึ่งแปดแปดศูนย์ นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเจอสัญญาณการกลับตัว ที่บริเวณไหนนะครับ ที่บริเวณไหนนะ เจอสัญญาณการกลับตัว หนึ่งแปดเก้าศูนย์ หนึ่งแปดแปดศูนย์ เนี่ย เกิดการยก low ของราคาใน time frame หนึ่ง นาทีหรือ ห้า นาทีนะครับ จะเป็นสัญญาณในการเข้าเล่นซื้อเพื่อเก็งกำไรในระยะสั้นถึงกลางนะครับ ก็น่าจะเทรดได้ง่ายขึ้นในสัปดาห์หน้าเนาะ แต่ให้ระวัง panic ในช่วงพุธพฤหัสศุกร์ให้ดีนะครับ ราคาจะผันผวนรุนแรงนะ ทีนี้ไปดูใน time frame สี่ ชั่วโมงกันครับ สอดรับกับในเชิง fundamental เนาะ แน่นอนว่าราคาเนี่ย มีความเป็นไปได้ที่ราคาทองคำจะปรับตัวลดลงไปก่อนครับ แล้วในการปรับตัวลดลงเนี่ย เชื่อว่าจะเป็นการปรับตัวแล้วดีดย่อ high ด้วยซ้ำ คิดว่านะครับจะเป็นการปรับตัวเพื่อดีดย่อ high เพื่อลงต่อเนาะ เพราะฉะนั้นทิศทางในสัปดาห์หน้ามุมมองมองอย่างไรนะครับ มุมมองมองเป็น pattern แบบนี้แล้วกันอ่ะให้เป็นแผนภาพ pattern ใน time frame สี่ ชั่วโมงไว้นะครับ ให้มันสมกับเป็นแผนประจำสัปดาห์เนาะ ทิศทางมองว่านะครับ ราคาจะเป็น swing down นะครับ ราคาจะเป็น swing down นะ โดยที่จะทำ pattern ย่อ high ย่อ low นะครับ ย่อ high ทำ new low นะ แล้วไปปิดเป้าอยู่แถวบริเวณ หนึ่งแปดสองสอง นะครับ ก่อนที่จะเกิดการ rebound ชุดรอบใหม่นะครับ ในการปรับตัวขึ้นมาทำลายโครงสร้างราคานั่นเองนะครับ ในสัปดาห์หน้าให้มุมมองแผนไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยด้วยทิศทางเนี่ยด้วยทิศทางแล้วเนี่ยราคาต้องบอกว่าเป็นแนวโน้มที่ไม่สดใสมากนักนะครับ ราคาทองคำเนี่ยเป็นแนวโน้มที่ไม่สดใสมากนัก และให้น้ำหนักของการดีดเด้งขายในกลยุทธ์การเทรดเนาะฝั่งขายจะได้เปรียบมากกว่านั่นเองในส่วนของการเทรดราคาทองคำในสัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวยังไงติดตามแผนการลงทุนรายวันอีกทีนึงแล้วกัน แต่ในสัปดาห์หน้ากลยุทธ์หลักๆ ยังคงเป็นดีดเด้งขายตามเทรนด์หรือแนวโน้มของราคาอยู่นะครับ คาดการณ์ว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการประกาศอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ก็ดีหรือในเรื่องของ เอ ดี พี Non-Farm หรือ Non-Farm ก็ดีเนี่ยจะส่งผลให้ราคาเนี่ยกลับลงไปทดสอบแนวนัยสำคัญบริเวณ หนึ่งแปดสองสอง นะครับ หนึ่งแปดสองสอง นะครับ เราจะมีจุด point ในการเล่นเพื่อรอรับแถวแถวบริเวณ หนึ่งแปดสองสอง ถึง หนึ่งแปดสองศูนย์ ตามลำดับนะครับ ช่วงนี้เพื่อที่จะเล่นกับการ rebound รอบใหญ่จากการประกาศ Non-Farm ในวันศุกร์นั่นเองนะครับ ก็ทิศทางแผนในระยะกลางของสัปดาห์หน้าจะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปลงรายละเอียดในแผนระยะสั้นในสัปดาห์หน้าในแผนประจำวันกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูแผนผลิตภัณฑ์การลงทุนถัดไปกันครับ บี ที ซี นะครับ แนวโน้มอ่าหลายๆคน inbox มาถามผมเยอะมากเลยว่าตอนนี้ Bitcoin ราคาปรับตัวลงมาเยอะพอสมควรเข้าซื้อได้ไหม เออ อยากจะซื้อไว้เฮ้ย อ่ะ ถ้าอยากจะซื้อนะครับ จุดหนึ่งที่ผมต้องแนะนำก่อนก็คือ ถ้าโดยมุมมองเนี่ย เราจะเห็นว่าเอ่อ BTCUSD เนี่ย มุมมองใน time frame ของ สี่ ชั่วโมงนะครับ ยังคงเป็น swing down หรือมุมมองของการทำ new low อย่างต่อเนื่องนะครับ ทีนี้กรอบของการวางหาจุดเข้าซื้อเนี่ย เราจะเห็นว่าตอนนี้ราคาสวิงในกรอบ สี่หมื่น นะครับ ในกรอบ สี่หมื่น จนถึงนะครับ สี่หมื่น จนถึง สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าเนี่ย ถ้าใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ไม่เจอการย่อตัวต่ำกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน หรือ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ หลังจากราคานะครับ เกิดการ oversold เนี่ย สามารถเข้าเก็งกำไรโดยการเข้าสถานะฝั่งซื้อได้ครับ แล้วแล้วใช้ สามหมื่นเจ็ดพัน เป็น stop order นะครับ เป็น เอส แอล เนาะ สามารถเข้าเก็งกำไรกับรอบการดีดระยะสั้นๆได้นั่นเองนะฮะ ตราบเท่าที่ไม่หลุด สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สามารถเข้าซื้อบริเวณ สามหมื่นเจ็ด จ็ดพันห้าร้อย นะครับ เพื่อเข้าเก็งกำไรในกรอบสวิงในกรอบ สามหมื่นเจ็ดพัน จนถึง สี่หมื่น ได้นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะผ่าน สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ขึ้นไปยืน เพื่อทดสอบแนว supply ข้างบนบริเวณ สี่หมื่นเก้าร้อย อีกสักครั้งหนึ่งนะ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการดีดตัวอีกครั้งหนึ่งนั่นเองในสัปดาห์หน้านะ จากการปรับตัวลดลงของราคาทองคำจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับ ก็สามารถใช้เป็นแผนในการลงทุนได้เนาะ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นคู่ลูกคู่วิ่งมากับตัว Xauusd เลย ตัวเนี้ย Xauusd วิ่งยังไงเขามักจะวิ่งตามกัน จะสังเกตเห็นว่า WTI เองเนี่ยเป็น swing up นะครับ เบรกกรอบแนวโน้มขาลงในระยะกลางใน time frame สี่ ชั่วโมงได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับ เรียกได้ว่าชัดเจนมากๆเลย พอชัดเจนขนาดนี้ถามว่าแนวโน้มมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ supply zone ไหมมี มีนะครับ แต่ในระยะสั้นในวันจันทร์อังคารเนี่ยอาจจะมีการย่อตัวลงมาก่อนจากสัญญาณของ price action เนาะ เกิดสัญญาณอะไรครับ เกิดสัญญาณ shooting star นะครับ พอเกิดสัญญาณ shooting star เนี่ยราคาจะถูกทิ้งตัวปรับตัวลงมาก่อน เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะปรับตัวย่อลงมา หนึ่ง หนึ่ง Sto oversold ใน time frame สี่ ชั่วโมง แล้วถ้าเราสังเกตคือการดีดตัวชุดนี้ครับในบริเวณ หนึ่งร้อยห้า เนี่ยผมพูดเอาไว้ในวันศุกร์แล้วว่ายังไงซะก็ยังเป็นการย่อย่อ high ย่อ high ใน pattern ของ triangle อยู่ดี เพราะฉะนั้นแนวโน้มโอกาสที่ราคาน้ำมันนะครับจะปรับตัวลงไปทดสอบ เก้าสิบสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หรือทำ new low ที่บริเวณ แปดสิบสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลยังเกิดขึ้นได้นะครับ เนื่องจากว่าอาจจะปรับลงพร้อมๆกับ Xauusd หรือทองคำในช่วงของการประกาศตีหนึ่งวันพฤหัสในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนั่นเอง ถ้าเขาขึ้นมากถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามที่ตลาดกังวลนะครับ ก็จะส่งผลให้ เอ่อ WTI ปรับตัวลดลงพร้อมๆกับ Xauusd หรืออาจจะส่งผลให้ BTCUSD ปรับตัวลดลงทะลุ สามหมื่นเจ็ดพัน ลงไปด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นโดยมุมมองเนี่ยในสัปดาห์หน้านะครับ ตัวที่จะได้รับประโยชน์ก็คือตลาดหุ้นนะครับ ก็คือ เอส ห้าสิบ เนาะย่อซื้อนะครับ ถ้าไม่ทำ new low ย่อซื้อ ดัชนีดอลลาร์ครับสำหรับใครที่เทรดคู่เงินดอลลาร์ ดอลลาร์จะแข็งค่ากว่าสกุลเงินอื่นๆนะครับ เข้าซื้อดอลลาร์และหุ้นนะครับ ตัวที่ให้ระมัดระวังก็คือ BTCUSD เนาะมีโอกาสทำ new low และตัวที่ให้กลยุทธ์ดีดเด้งเล่นขายก็คือ WTI ก็คือในส่วนของน้ำมัน แล้วก็ Xauusd ที่เป็นในส่วนของราคาทองคำนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของแผนการลงทุนประจำสัปดาห์นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนสามารถติดตามหรือสอบถามข้อความเข้ามาได้ในช่อง YouTube Channel เนาะ MC Market Channel ช่องทางธุรกิจนะครับ แล้วก็เพจนะครับ Chat Cat Academy นะครับ เพื่อขอลงทะเบียนสำหรับการเรียนในวันที่ เจ็ด นะครับ วันเสาร์ วันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคม เวลาบ่ายโมงนะครับ จะเป็นคลาสแรกของการเรียนการสอนนะครับ แล้วเราจะไล่กันไป สิบ บทเรียนนะครับ สิบ lesson นะ สิบ ขั้นนะครับ ตั้งแต่พื้นฐานไม่ต้องรู้อะไรเลย ก็สามารถมาเรียนรู้ได้ตั้งแต่พื้นฐาน ไปจนถึงเทคนิคเชิงลึก หรือการออกแบบระบบการเทรดการลงทุนเลยทีเดียวนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนทุกท่านในวันนี้นะครับ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง